ISUZU MU-X เครื่อง 2.5 ปี 2014 และเจ้าคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 240,000 นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง มาเริ่มดูจากด้านหน้ากัน กระจังหน้านี่เป็นแบบโครเมียมนะเงาๆแบบนี้เลย ส่วนไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ดูทันสมัยโฉบเฉี่ยวนะ แล้วก็นี่มีไฟตัดหมอกด้วย โอเคไปเดี๋ยวไปดูด้านข้างกัน สีก็เห็นอยู่แล้วเนาะเป็นสีดำนี่เงาๆแบบนี้เลยสีใหม่ๆเลยนะ อันนี้คือต้องบอกว่าเป็นสีเดิมนะ ไม่เคยทำสีเลย สีเดิมเลยนี่จากเจ้าของ ดูล้อนี่เป็นล้อแม็กเดิมนะครับ จากโรงงานขอบ 16 ยางหนาๆเลย โอเค สีโดยรวมสวยมากนะ เป็นสีเดิมที่สวยมากๆ โคมไฟหลังของแท้ยังใสๆไม่มีแตกไม่มีเหลือง ค่าหลังมีแบบโครเมียม ตัวนี้ก็เป็น อารมณ์แบบสเกิร์ตแต่งเนี่ยจากโรงงานนะ ตัวนี้ก็เป็น ติดรถตัวสปอยเลอร์หลังไฟติดใช้งานได้ปกติ โอเค เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันก่อนดีกว่า ตัวนี้จริงๆอาจจะเป็นแบบ7ที่นั่ง ซึ่งถ้าอยากขนของใช่ไหมเราก็เอาอันนี้พับอันนี้ลงมันก็จะเป็นแบบนี้เลย มันก็จะเป็น5ที่นั่งใช่ป่ะแล้วตรงนี้จะขนของได้เยอะมากพับเป็นแบบเรียบไปเลย แต่ถ้าเกิดอยากนั่ง7ที่นั่งมีลูกเขาเรียกอะไรมีลูกมีครอบครัวไปเยอะนะก็สามารถเนี่ยมันจะดึงขึ้นมาอย่างนี้ เห็นไหมเท่านี้เอง เสร็จปุ๊บแล้วถ้าเราอยากขนของแล้วก็พับลงไป โอเคป่ะเดี๋ยวไปดูภายในกัน มาถึงภายในกันนะครับนี่นะเบาะก็เป็นเบาะหนังสีออกครีมๆนะทั้งหน้าทั้งหลังเลย ส่วนเจ้าแผงประตูแพนไปดูแผงประตูหน่อย จะเป็น หนังตัดกับลายไม้นะสวยนะทูโทนแล้วก็ตรงนี้เป็นสีดำ นี่อันนี้ฟิล์มเราก็ติดไปให้ใหม่นะครับ คอนโซลเป็นสีดำส่วนตรงนี้ เป็นจอแบบทัชสกรีนนะครับสามารถต่อบลูทูธได้แล้วก็มีช่องเสียบนี่การ์ดเสียบการ์ดตัวนี้เสียบการ์ดนะ สามารถเปิด FM AM อะไรได้ปกติปุ่มแอร์สามารถใช้งานได้ทุกปุ่ม แล้วก็เกียร์เป็นแบบเกียร์ออโต้ ตรงนี้ตรงกลางก็เป็นช่องวางแก้วน้ำนะ มาดูพวงมาลัยกัน พวงมาลัยก็เป็นแบบ มี multifunction เล็กๆนี่ตรงนี้เลย นวมก็ยังโอเคอยู่นะครับแน่นๆ จบกันไปแล้วนะกับเจ้า ISUZU MU-X เครื่อง 2.5 คันนี้นะครับและราคาคันนี้อยู่ที่ 500,000 กว่าเท่านั้นเองเลขไมล์ก็บอกไปแล้วนะอยู่ที่ 240,000 และที่สำคัญคันนี้ไม่เคยชนหนักไม่เคยจมน้ำไม่เคยติดแก๊สไม่เคยทำสีสีเดิมเลยสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับและผมมีโปรโมชั่นนะครับใครซื้อเจ้าคันนี้ไปผมแถมขัดเคลือบแก้วไปให้นะครับแล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีที่สำคัญเรามีบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงหากท่านใดสนใจสามารถเข้ามาจับจองกันได้เลยนะครับ